Good morning, ladies and gentlemen. You can see this uh, location mountain. I want go to the worship to the God Lord uh, God Shivaya นะ Shivaya วันนี้เรามาไหว้สักการะบูชาพระศิวะมหาเทพนะคะ วันนี้ก็พาวิกัสนะคะมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาบูชาพระศิวะที่อยู่ในบริบทของประเทศไทยนะคะ ในคติศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ วันนี้เรามาสักการะบูชาทวยเทพเพื่อขอบคุณนะคะ การดำเนินชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ แล้วก็กิจการต่างๆ ที่เราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจนจบมาเนาะสอบจบมาแล้วก็ได้จบสมความปรารถนาแล้วนะคะ เราก็มาสักการะพระองค์นะคะ เพื่อที่จะขอบคุณพระองค์นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปบนภูเขานะคะอ่ะก็คาดว่าน่าจะได้เดินขึ้นไปนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดินขึ้นภูเขานะคะ Not have flower.
No problem.
My worship นะ
Mm.
บูชา my my บูชา this flower.
Yeah.
Oh, location beautiful มาก